สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะ เกือบ 7 โมงแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็จะเป็นผักสวนครัวของคุณแม่ <laughs> ของเจ๊ควร ผักสวนครัวของแม่นะคะ เพิ่นก็ปลูกไว้ในพื้นที่แค่ 2 ตารางเมตรค่ะ พื้นที่นิดเดียวนะคะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งค่ะ ว่ามีหยังแน่เนาะ นี่ค่ะ พื้นที่นิดเดียวค่ะ ที่เพิ่นปลูกไว้นะคะ นี่ ประมาณ 2 ตารางเมตร นี่แหละค่ะ เป็นผักสวนครัว อย่างแรก ใบบักกูดค่ะ นี่ ใบบักกูด ไว้ถ้าใส่พวกต้มยำเนาะค่ะ พวกผัดเผ็ดก็ได้เนี่ยค่ะ ใบบักกูด ต้นบักกูดก็สิมีอยู่ประมาณสามต้นใหญ่ๆ เนาะค่ะ อันนี้ต้นหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้ต้นที่สองนี่ค่ะ อันนี้ต้นที่สอง ปู๊นอีก อันนี้ต้นที่สาม ต้นที่สามนี่เพิ่นปลูกไว้ในกระถางเนาะค่ะ กระถางมังกร ต่อมา ผักปังค่ะ นี่ ผักปังใบใหญ่ๆ ภาษากลางเอิ้นอีหยัง <laughs> โบก็บ่ฮู้กัน เนี่ยค่ะ ผักปัง ยอดพวกนี้ก็เอาไปลวกแซ่บเนาะค่ะ เพิ่นเอาไปลวก บ่ซั้นก็เอาไปแกงใส่เห็ดนี่ น้ำก็สินัวเนาะค่ะ สิออกเหนียวๆ ออกเหนียวๆ ข้นๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ ผักปัง พวกนี้เป็นผักปังเนี่ยค่ะ อันนี้พอดีว่ามันเหี่ยวนี่ มันถืกประตูเนาะค่ะ เปิดปิดประตูเขา มันก็เลยเหี่ยวเนี่ยค่ะ ผักปัง เนี่ยค่ะ ยอดแบบเนี้ยค่ะ ยอดจั่งซี้ค่ะ กะเด็ดแล้วก็ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บ หรือสิเอาไปแกงใส่เห็ดจั่งซี้ค่ะ น้ำมันก็สิออกเหนียวๆ ข้นๆ แน่เนาะค่ะ ผักปัง ต่อมาขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่ายนี่เวลาปลูก ลาวปลูกง่ายๆ เด้ค่ะ ขึ้นฉ่ายนี่เวลาปลูกคือ ปลูกแค่เอาขวนมันนะคะ เอาขวนมันมาปลูกซื่อๆ เอาฮากมันแหมค่ะ เวลาเฮากินแม่นบ่ เฮาเด็ดใบออก มันสิเหลือโคนรากมันไว้แหมค่ะ ก็เอาโคนรากเลยค่ะ มาเสียบ เพราะว่าทุกอย่างที่ปลูกตรงเนี้ย ส่วนมากก็สิเด็ดฮากเสียบเนาะค่ะ เนี่ย ก็งามค่ะ ก็สวยเนี่ย ก็ได้กิน ก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะ พวกผัก ผักหมู่นี้ ผักโรยหน้า ผักเครื่องปรุงหมู่เนี่ยค่ะ ต่อมาเป็นขังหนามค่ะ ภาษาอีสานเอิ้นขังหนาม นี่ ภาษากลางก็เอิ้นผักชีใบเลื่อยเนี่ยค่ะ ใบมันก็สิอยู่ลางๆ เนาะ ก็สิบ่ค่อยเห็นปานใด แต่ว่าเวลากินก็เด็ดได้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ พวกเนี่ย พวกดอก พวกเม็ดมันเกิด มันก็หล่นใหม่ได้ เนี่ยค่ะ พวกนี้เป็นขังหนาม นี่ เนี่ยค่ะ เป็นขังหนาม ต่อมาสะระแหน่ นี่ค่ะ สะระแหน่นี่ก็คือกัน ลืม ขังหนามก็คือกันนี่ค่ะ ขังหนามเวลาเฮาปลูกก็คือกันค่ะ กินใบเสร็จเด็ดแล้วมันสิเหลือโคนไว้ไหมค่ะ เหลือโคนไว้เฮาก็เอาโคนมันนั่นแหละ เอาโคนฮากมันแหละค่ะ มาปักแป๊บเดียวมันก็เกิดค่ะ นี่ ต่อมานี่ค่ะ อันนี้สะระแหน่ สะระแหน่ก็หลายเด้ค่ะ อยู่นี่ สะระแหน่หลายคือกันค่ะ นี่ พี่สะระแหน่ เดี๋ยวค่ะ สะระแหน่เอาไว้ถ้าใส่ลาบ พวกเนี้ยค่ะ อันนี้คือกันค่ะ เด็ดใบมันออกเนี่ย เด็ดใบมันออกมันสิเหลือก้านจั่งซี้ค่ะ เฮาก็เอาก้านมาปักแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว นี่ค่ะ หลายหอมค่ะ เวลาเฮาจับจั่งซี้ก็หอมห่วยๆ เนี่ยค่ะ อันนี้สะระแหน่นี่ เยอะ ต่อมาสะระแหน่เสร็จแล้วก็ผักชีลาวนี่ ผักบ้านอีสานเฮาก็เอิ้นว่าผักชีลาวนะคะ ผักชีฝรั่งบ่นะว่า เนี่ยค่ะ มื้อเนี่ย อันนี้มันแก่แน่ อีกจักหน่อยมีดอกมีเม็ด เฮาก็เอาเม็ดมันหว่านเนาะค่ะ เก็บไว้ บัดสิกินก็เด็ดจั่งซี้ก็ได้เนี่ยค่ะ เนี่ย เด็ดจั่งซี้ก็ได้คือกัน หอมเนี่ยค่ะ หมู่ต้นน้อยก็มีค่ะ หมู่ต้นน้อยเวลากินเฮาก็เอาต้นน้อยมันจั่งซี้ไปใส่เนาะค่ะ เป็นผักสวนครัวปลูกไว้ในพื้นที่แค่ 2 ตารางเมตรเนี่ยค่ะ ต่อมาผักแพวค่ะ นี่มาเบิ่งผักแพว ผักแพวกินกับลาบค่ะ สิหอมนะ สิหอมห่วยๆ เลยค่ะ บางคนสิว่ามันฉุนเนาะค่ะ แต่โบนี่ก็มัก มันหอมดี กินกับลาบงัวนึ่งแซ่บเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ผักแพว ผักแพวเสร็จแล้ว ผักอีตู่ เสร็จละผักอีตู่ นี่ อันนี้โหระพาเนาะ ภาษากลาง <laughs> เอิ้นโหระพา ถ้าบ้านโบก็เอิ้นอีตู่แหล่ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เด็ดก้านคือกัน กินเสร็จเนี่ยค่ะ กิ่งจั่งซี้ เฮาซื้อมากำละ 5 บาทตามตลาด เฮาเด็ดเอาใบเสร็จก็เอากิ่งจั่งซี้ค่ะ มาปักเด้ นำหมู่นี้ก็มีแต่กิ่งปักเด้เนี่ยค่ะ มีแต่กิ่งปัก เนี่ยค่ะ สวย ก็หดน้ำ ยามเช้าหรือบ่ซั้นก็ยามแลงเนาะค่ะ กลับมาแต่ทุ่งก็หด เนี่ย ต่อมา ผักอีตู่ไทย ผักอีตู่ไทยก็มีเด้อค่ะ แต่ว่ามันแห้ง มันก็หลายอย่างอะเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยงามปานใดเนี่ยค่ะ มันก็เลยบ่แม่นบ่ค่อยงาม เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะ อันนี้เป็นผักอีตู่ไทยเนี่ยค่ะ ภาษากลางกับโหระพาเฮานี่แหละค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ทุกอย่างแล้ว เอามาเหน็บไว้ทุกอย่างแหละค่ะ แม่ใหญ่ควร ลาวมัน ลาวมันหลาย ผู้ใดมาเห็นก็มีแต่คนสะออนลาวค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> ไอ้ต้นดอกไม้ เนี่ยค่ะ ผักสวนครัวในพื้นที่แค่ 2 ตารางเมตร นี่ นี่ค่ะ วังหัน นี่ หมู่นี่ เห็นบ่ หมู่นี่ผักขังน้ำนี่ ผักชีใบเลื่อยเนี่ยค่ะ วังหันที่ต้นมัน ต้น ถ้าเกิดว่ามันใหญ่แล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ เห็นบ่เนี่ยค่ะ หมู่นี่คือมันแก่แล้ว นี่ เวลาเฮากินเฮาก็เด็ดจั่งซี้ค่ะ ไปกินเนาะ นะคะ หอมค่ะ เวลาเฮาจั่งซี้ก็หอมห่วยๆ ค่ะ จั่งใดมื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้แน่ ขอบคุณค่ะ